ลุงครับ
เฮ้ยน้องมาจากไหน
เพื่อนผมจมน้ำครับ
ฮะอุ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม้มันไม่ถึงอ่ะ
ไม้ไม่ถึงเอาน้องจับเอาจับไว้ครับน้องจับจับเร็วน้องเดี๋ยวจมหรอกจับไว้สิเร็วอุ้ยพี่ฝน
ไม้มันสั้นเกินไป
ไม่ได้หรอก ไหนอุ้ยนี่ครับไม้ยาวไม้ยาวจับได้ไหมจับได้จับได้เอาดึงช่วยกันดึงหนึ่งสองสามเอาดึงดึงแล้วครับอึ๊บดึงแล้วเกิดเกิดอะไร ฮะ
ไม่
ไม้หักไหน เฮ้ยเจอเด็กคนหนึ่งครับเป็นเด็กที่ไม่ได้มากับเรายืนมองแล้วอยู่ตรงนั้นน่ะน้องครับ น้องชื่ออะไรครับ เฮ้ยเขาไม่พูดอะน้องชี้ให้ดูได้ไหมว่าบ้านอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอ เฮ้ยแต่ตรงนั้นมันไม่มีบ้านนะน่ะตรงนั้นมันมีแต่ป่านะสิอ้าว
หนูก็เห็นแต่ป่านะเฮีย
อ้าวแล้วไง
ลุงครับ
เฮ้ยน้องมาจากไหน
เพื่อนผมจมน้ำครับ
ฮะเพื่อนจมน้ำเฮ้ยไปดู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 เฮ้ยเฮ้ยมีคนจมตรงนั้นจริงๆด้วยเร็ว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 
นั่นเลยครับเพื่อนผม
ไหนไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงถ้าเราลงไปเดี๋ยวเราจมด้วย
นั่นสิ
พวกเราต้องหาห้าวิธีในการช่วยคนจมน้ำ
ให้ผมลองดูก่อนครับเพื่อผมไม่จม
เอาเหรอ
นี่นี่เดี๋ยวผมจะลงไปช่วยเอง
โอเคไป โอ้เรียบร้อยครับ เฮ้ย
เฮ้ยเราไปช่วยได้กันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ตอนนี้ ตอนนี้เขาจมกันสองคนแล้วทุกคนสองคนนั้นเขาจมไปแล้วครับอีกคนนึงอ่ะเขาบอกจะลงไปช่วยเพื่อนสรุปจมกันทั้งคู่อะดิอ้าวแล้ว วิธีที่สองพี่ฝนรู้ไหม
หาไม้
หาไม้ช่วยดึงเหรอเอาได้ได้ไปเร็วนี่นะครับเพื่อนๆวิธีที่สองนะครับวิธีที่สองใช้ไม้เอาหุย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม้มันไม่ถึงอ่ะ
ไม้ไม่ถึงโอ้โหไหนเฮียบ้าง เอาน้องจับเอาจับไว้ครับน้องจับจับเร็วน้องเดี๋ยวจมหรอกจับไว้สิเร็วอุ้ยพี่ฝน
ไม้มันสั้นเกินไป
ไม่ได้หรอก ไหนอุ้ยนี่ครับไม้ยาวไม้ยาวจับได้ไหมจับได้จับได้เอาดึงช่วยกันดึงหนึ่งสองสามเอาดึงดึงแล้วครับอึ๊บดึงแล้วเกิดเกิดอะไร ฮะ
ไม่
ไม้หักไหน เฮ้ย เฮ้ยแล้วสองคนนั้นเขาก็จะจมกันแล้วเราจะทำไงอะวิธีที่สามพี่ฝนวิธีที่สาม เอาไงอะ
วิธีที่สามเรียกคนมาช่วย
โอเคให้ใครไปเรียกให้น้องคนนั้นไปเรียกน้องน้องน้องไปเรียกคนมาช่วยได้ไหมครับ โอเคไหม พี่ฝนน้องเขาเหมือนจะขึ้นไม่ได้พี่ฝนอะพาน้องเขาไปหาคนมาช่วยเราได้ไหม เดี๋ยวให้พี่เอ๋ยอยู่นี่ก่อนไป
คนนั้นน่ะเนี่ยไปไกลแล้ว
ไหน เอ้ารีบไปเรียกคนมาช่วยเร็วโอเคครับพี่เอ๋ยวิธีที่สี่เราจะทำไงดีอะ
ลงไปช่วยไหม
สองคนนั้นอ้าวสองคนนั้นเขานิ่งไปแล้วเฮ้ยนิ่งไปแล้ว เอาไงอะวิธีที่สี่
วิธีที่สี่หนูว่ายน้ำเก่งหนูไปช่วยเอง
จริงเหรอหุยพี่เอ๋ยเดี๋ยวมันอันตรายนะว่ายเก่งเหรอ เอาไปเลยครับตอนนี้นะครับพี่เอ๋ยกำลังจะไปช่วยเพื่อนสองคนนะครับ ช่วยได้ไหม อ้าว เดี๋ยว เป็นไรครับพี่เอ๋ย จมน้ำอ้าว จมกันสามคนแล้วทีเนี้ยวิธีที่สี่ก็ไม่ได้ผลนะ อ้าวแล้ววิธีที่ห้าเอาไงดีอะไรตอนนี้ครับเพื่อนๆลุงเอฟยืนอยู่คนเดียวด้วยแล้วลุงเอฟอะว่ายน้ำไม่เก่งอะสิ เอาไงอะ เฮ้ยน้องน้องน้องสองคนนี้มาแล้วใช่ไหมไปตามคนมายังอะ
เขาไม่มา
อ้าว ไม่มีใครมาช่วยเราเหรอเขาไม่เชื่อเหรอ
ใช่
น้องน้องมีคนมาไหม ไม่มีอ้าวเอาแล้วไง
เดี๋ยวไปเรียกพ่อของเด็กๆมาแล้วเดี๋ยวเขาก็มา
หรอพ่อเขาโอ้แสดงว่าเดี๋ยวพ่อเขามาช่วยใช่ไหม
ใช่
โอเค
เด็กน้อยมาเล่นน้ำอะไรกันกับบ้านนี้ เฮ้ยหายไปตั้งนานนึกว่าไปไหนจมน้ำมันตายมาแล้ว
โอ้ย โอ้ยกลับบ้านพ่อมาตามแล้ว
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
พ่อมาตาม
พ่อมาตามกลับบ้าน เอาไม่จมแล้วเหรอ
ไม่ครับเดี๋ยวพ่อตีครับเมื่อกี้
อ้าว
เมื่อกี้ผมเล่นกันเฉยๆอะ
อ้าว
จริงน้ำมันตื้นครับเนี่ย ผมแค่นอนเล่นกันเฉยๆครับเนี่ย
เหรอ
ครับ
อ้าว
เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวพ่อตี
สองคนนี้เป็นพี่น้องกันเหรอ พ่อมาตามอ้าวอะไรกันเนี่ย
โอ้อุตส่าห์ลง
โอ้ อะไรเนี่ยพี่ฝนงงไหม งงปวดหัวเลยเราอ่ะ
ยังเฮ้ยเร็ว ไม่ถึงนี่กลับบ้านเลย แต่ละมือแต่ละเดย์ต้องมาเจอเด็กน้อยแบบนี้เพื่อนๆเบื่อกันไหมครับ
โอเคครับแล้วสำหรับคลิปนี้นะเราถ่ายคลิปละครสั้นเพื่อเตือนให้ทุกคนระวังนะครับอย่ามาเล่นน้ำกันตามลำพังนะครับ เพราะว่ามันอันตรายใช่ไหม แล้วเนี่ยแล้วแล้วคนนี้จมจริงเปล่า
ไม่ครับ
ไม่จริงนะแสดงใช่ไหมโอเคพ่อมาตามด้วยเห็นไหมกลับบ้านยัง
กลับไปหมดเลยอ่ะ
เออ แล้วฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอย่ามาเล่นน้ำในคลองกันแบบที่ไม่มีผู้ปกครองอ่ะอย่ามาเล่นแบบไม่มีผู้ปกครองเนาะเพราะไม่งั้นนะจะไม่มีใครช่วยนะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอเคไหมนี่แต่ว่าเฮียเจอเด็กคนนึงครับ เป็นเด็กที่ไม่ได้มากับเรา เขายืนยืนมองแล้วอยู่ตรงนั้นน่ะ ดูสิ เขายืนมองเลยอ่ะ รู้จักไหมอ่ะ เขายืนมองมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยเฮียเห็นอะ เอาแล้วไงน้องน้องครับ น้องชื่ออะไรครับ เฮ้ยเขาไม่พูดอ่ะเฮ้ยเขาไม่พูดกับเราเลยน้องชื่ออะไรนะครับ น้องบ้านน้องอยู่ไหนอะ รู้ไหมชี้ให้ดูหน่อยสิ อ้าวก็ไม่รู้เหมือนกันเหรอเฮ้ยเอาแล้วไงเราเราไม่รู้อะไรเลยเขาไม่พูดอะครับ ฝนลองถามสิถามน้องเขาสิว่ามาจากไหน
มาจากไหนอ่ะน้อง
อ้าวแล้วครับไม่พูดเลยครับแล้วน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ อ้าวไม่รู้อีกเอาแล้วไงเราอยากเล่นน้ำกับพี่เหรอ ใช่ไหม
ใช่ไหม
อ๋อเราไปเล่นน้ำด้วยกันเหรอ อ๋อ
ไป
น้องน้องอายุเท่าไหร่แล้วรู้ไหม
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อ้าวไม่รู้ด้วยครับ เอ๊ะน้องคนนี้เขาไม่พูดด้วยเราเอาไงดีอะ
ให้น้องเขาเล่นด้วยเพราะน้องเขาอยากเล่นด้วย
ฮะเนี่ยลุงเห็นมองเราอยู่ประมาณสักสี่ชั่วโมงแล้วมั้ง ลองชี้ให้ดูได้ไหมว่าบ้านอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอ
ชื่ออะไร
เฮ้ยแต่ตรงนั้นมันไม่มีบ้านนะน่ะตรงนั้นมันมีแต่ป่านะสิอ้าว
หนูก็เห็นแต่ป่านะเฮีย
อ้าวแล้วไง
เห็นแต่มีแบบพวกร่องน้ำอ่ะ
อ๋อแต่บ้านน้องอยู่นู่นเหรอไกลเลยเหรอแล้วเดินมากับใครเนี่ยคนเดียวเหรอ อ๋อน้องน้องเข้ามาคนเดียว
เราให้น้องเขาเล่นด้วยไหม
นี่นี่นี่มานี่ดีกว่าถ้างั้นอ่ะเรายังไม่รู้เลยว่าเขามาได้ไงแต่ตอนเนี้ยเราก็ช่วยน้องเขาก่อนน้องหิวปะล่ะ เห็นไหมเดี๋ยวเราเราหาอะไรกินกันดีกว่าปะ นี่ครับแล้วนี่นี่เราจับปูได้เอาไปทำอะไรดีปูอะ ไปทอดได้ไหมทอดกินเอาไหม โอ้โหชอบกินปูด้วยอ่ะเนี่ยน้องครับน้องพ่อกับแม่น้องอยู่ไหน
อยู่บ้าน
อยู่อ๋ออยู่บ้านแล้วน้องมาคนเดียว อ๋อหิวใช่ไหมนี่เรามาดูตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ เรามีขนมมานี่ไงเดี๋ยวเราแบ่งให้ นี่นี่กินอันนี้เปล่ากินไหมข้าวโพดข้าวโพดป๊อปคอร์นมามาเดี๋ยวเรามากินข้าวโพดกัน
ป๊อปคอร์น ฝนมา
ลุงเอฟเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเรียกป้าก้อยมานี่
เฮ้ย ลุงเอฟเจอเด็กครับไม่รู้นะว่าเด็กมาจากไหนเขามายืนรอตรงนี้เลยสักสิบชั่วโมงได้แล้วมั้ง
เราเจอเด็ก
ใช่ไหม
นี่เขาบอกบ้านอยู่ตรงนู้นแล้วป้าก้อยหันไปสิมีแต่ป่า
เฮ้ย ที่บ้านมีซอมบี้ไหมครับ ไม่มี
อันนี้นี่เขาหิวด้วยเดี๋ยวลุงเอฟให้กินอันนี้
อ่ะลุงเอฟลองชิม อร่อยไหมครับ โอ้โห
อืมเราแบ่งกัน
เอามาอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่ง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 
นั่งลงกินก่อนกินก่อนแล้วค่อยไปเล่นต่อ
มาเราจะมากินขนมกันนี่ มีน้ำแข็งด้วย เอาเฮ้ยน้องเขามีเสียงแล้วเขาพูดได้นะเนี่ยเขาเขาพูดได้
เสียงเหมือนลิงเลยอะ
อ้าวน้องเป็นทาสานหรือเปล่าเนี่ย
มาให้เลยมาให้พี่
ถึงว่า พี่ฝนทำอะไรเนี่ย
แกะน้ำแข็ง
แกะน้ำแข็งนี่เรามีแก้วด้วยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะกินน้ำกันอีกนะ โอ้
ลุงเอฟอันนี้คือน้ำวิเศษ
โอ้โหน้ำวิเศษแบบซ่าๆเลย
ใช่ดูดิมันจะเปลี่ยนตามอารมณ์
เหรอ
ใช่
ถ้าถ้ากินไปจะเป็นยังไงป้าก้อย
มันแล้วแต่ว่าใครจะมีอารมณ์ไรเศร้าร้องไห้ดีใจเสียใจใช่
เหรอ อุ้ยเอาไหนไหน
ดูดิดูดิมีฟองด้วยอ่ะ
ให้ให้คนนี้ก่อนไหม
ให้คนนี้ลองชิมก่อนไหมโอ้ดูดิดูดิกำลังเป็นฟองเลยลุงเอฟ
นี่นี่นี่เทเลยเทเลย โอ้โห เอามามา
ไม่รู้จะเป็นอารมณ์โอ้ฟองเต็มเนี่ย
เอาเอากินคนนี้ครับจะได้อารมณ์แบบไหนอะ โอ้ยหัวเราะหัวเราะครับหัวเราะโอ้ยคนนี้หัวเราะ
ไหนลองกินอีกนิด
ไหนไหนไหน โอ้เอาอีกแล้วโอ้โหจริงๆด้วย
ให้ให้คนนี้ลองชิมบ้างนี้แก้วเดียวกันอ่ะ
ไหนไหนน้องใหม่เราอ่ะอุ้ยไม่กินเหรอครับ
ไม่กินหรอครับลองลองลองชิมลองชิมลองชิม
อุ้ยอร่อยนะอันนี้อร่อยจริงอ่ะลองดูซิ
เอาเอาแก้วให้น้องถืออ่ะอาชิถือเลยครับ
อ่ะถือหน่อยไหนลองชิมหนะครับ เฮ้ย
ชิมเลย
เป็นยังไงบ้าง
ยังยังไม่ได้ชิม
เอาเอายักษ์เลยเหรอโอ้โห
อ่ะเดี๋ยวทุกคนนับนับพร้อมกันนะนับหนึ่งสองสามแล้วเดี๋ยวให้น้องคนนี้ชิมอ่ะ
กินเลย
อ่ะลองกิน
อ๋อเขาเขากลัวเพราะว่าเขาเพิ่งเจอเราวันแรกน้องครับอันนี้พ่อพ่อกับแม่น้องบอกว่าห้ามกินของคนแปลกหน้าเหรอครับ อ๋อเขาเขาสอนมาดีป้าก้อยแล้วอันนี้กินไปกี่อันละไหนอันนี้กินกี่อันแล้วครับ อ๋อ อร่อยไหม โอ้อร่อยนะครับ
เอาพี่เอ๋ยลองชิม
อ่ะคนนี้จะเป็นยังไง
กินแล้วจะได้ความรู้สึกยังไง
โอ้โหหัวเราะอีกแล้วเฮ้ยมันมีแต่หัวเราะอ่ะ เป็นไงบ้าง โอ้โหโอ้โห เฮ้ยหัวเราะกันเต็มเลยโอ้โหดูคนนี้สิดูคนนี้สิเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไหน โอ้ยคนนี้เป็นไงบ้าง โอ้โห โอ้โห
พี่เอ๋ยแบ่งให้ลุงเอฟชิมดิ
ไหนอันนี้อันเก่าเหรอ
อันเก่าของพี่เอ๋ย เฮ้ย คนพวกนี้เขาเป็นอะไรกันไปแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
อันนี้เราไม่รู้เลยนะว่าว่าเป็นน้ำอะไรนะ
ใช่ก็คือเราเจอใช่ไหม
เพราะว่า มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมป้าก้อยบอกว่าถ้าฟองขึ้นอีกรอบนึงจะเปลี่ยนอีกอารมณ์นึง
นี่ไงฟองขึ้นแล้ว
ใช่
อ่า
ฟองขึ้นแล้วรีบเทรีบเทพี่ฝน
แล้วเมื่อกี้มันอร่อยไหม
โอ้เทสักที
รอโอ้โห
เร็ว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 
นี่เอาเอาเอา
เฮ้ย
อ้าว ร้อง
ไหนลุงเอฟลองเอาไปถ่ายดิว่าอันนี้กินแล้วเป็นยังไง
อันนี้ ร้องไห้เหรอครับ อ้าว อุ้ยร้องไห้กันหมดเลยอ้าว คนนี้ร้องไหมอ๋อไม่ได้กินอ๋อคนนี้ไม่ได้กิน อ่ะเอางั้นงั้นโอ้ยน้องคนนี้ก็มาเนี่ย น้องคนเล็กอ่ะ
หุยอาเธอร์ถ้ากินน้ำอันนี้แล้วจะหัวเราะนะเดี๋ยวลุงเอฟกินแล้วหัวเราะให้ดูก่อนนะลุงเอฟกินดิ
ไหนลองไหนลองโอ้ย
เฮ้ยยังไม่กินเลยหัวเราะแล้ว เฮ้ยเอากินแล้วหัวเราะไหนไหนอาเธอร์กินแล้วเขาจะหัวเราะจริงไหมทุกคนดูนะ
เอาละครับ
เอาละครับหนึ่งสองสาม
ครั้งอุ้ย
ไหนเอาใหม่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 กินแล้วหัวเราะเอาใหม่ แสดงว่ากินแล้วเขาชอบหัวเราะใช่ไห งั้นเดี๋ยวเราพาเด็กหลงทางกลับไปส่งบ้านดีไหมลุงเอฟ
น้องครับ น้องบอกว่าบ้านอยู่ตรงไหนนะ ตรงนู้นเหรอ นู่นเลยใช่ไหมในป่า อ๋อ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นอ่ะ พวกเราจะพาไปส่งบ้านเอาไหม ไปหาพ่อแม่นะ เอาครับไปลุกลุก น้องไอ้น้องคนนี้เป็นเพื่อนกันเหรอ
คือเป็นพี่น้องกัน
อ้าว พี่อ้าวพี่น้อง นี่พี่พี่ครับ คนนี้เป็นพี่ใช่ไหมอ๋อพี่มาตามน้องเหรอครับ อ๋อ เนี่ยน้องอ่ะเขามายืนรอตรงนี้เป็นสิบชั่วโมงแล้วเราเห็นน่ะ ไปครับ บ้านอยู่ทางไหนล่ะครับ ทางนู้น อ๋อ
บ้านหลังใหญ่มาก
โอ้หลังใหญ่ด้วยเหรอครับ เอาไปไป แล้วเราพาไป อ๋อหลังนั้นเหรอครับ ไปไปเดินไปเลย โอ้ แล้วเราไปเล่นน้ำบ่อยไหมเล่นคนเดียวอ่ะ โอ้โหไปเล่นคนเดียวไม่ได้นะ ที่หลังอย่าไปนะ นี่น้องคนนี้ด้วย ที่หลังเนี่ยอย่าไปเล่นน้ำคนเดียวนะรู้ไหมต้องมีคนโตด้วยนะ ไป
ก็ดี
อ๋อนี่เหรอ อ๋อ เอามาถึงวันหน้าไง ไปครับไปครับ โอ้โหวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ รอด้วยรอด้วย รอด้วยสิ ไหนหลังไหน
ได้ไง
อ๋อ หลังนู้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเหนื่อย ไหนครับหลังไหนครับ อ๋อหลังนี้เหรอ โอเคงั้นงั้นเข้าบ้านเลยนะ ไปหาพ่อแม่โอเคไหม bye bye ครับ bye bye เดี๋ยวเจอกันนะ bye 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 ครับ เมื่อกี้เฮียไปส่งเด็กน้อยคนนั้นมาแล้ว
โอเค
เนี่ยเขาเขาจำบ้านตัวเองได้ด้วยนะเนาะเรานึกว่าที่แรกเรานึกว่าเขาพูดไม่ได้แต่เขาพูดได้ด้วย
เออ
ดีไหม อยากไปดูบ้านเขาไหมโอ้ยไม่ต้องไปหรอก ปิดคลิปเฮ้ย <laughs> ครับและสำหรับคลิปนี้นะเราฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย